สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกล้วยหยำทอด เป็นของทอดกินเล่นจากภาคใต้ ใช้กล้วยสุกงอมที่กินไม่ทันนำมาแปรรูปเป็นขนมทำง่ายๆด้วยวัตถุดิบในครัว ทานร้อนๆ กรอบนอกนุ่มใน เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมกล้วยน้ำว้ามา1หวีแบบนี้ค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้าสุกที่ทานไม่ทันแล้วจะทิ้งก็เสียดายค่ะ นำมาทำขนมของว่างทานเล่นกันดีกว่า ค่อยๆนำเนื้อกล้วยออกมานะคะ 1หวีตรงนี้ประมาณ8ลูกค่ะ ได้เนื้อกล้วยน้ำว้าแล้ว นำส้อมนะคะ มายีให้เนื้อกล้วยเละเลยค่ะ กล้วยเละเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้ว เรามาปรุงรสง่ายๆกันค่ะ เริ่มจากใส่กะทิลงไป ตามด้วยแป้ง